พี่พร ข้ายังรักพี่พร อยากอยู่ใกล้ๆพี่พร
แต่เองตายไปแล้วนะ ต้องการอะไรบอกข้าข้าจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ อืม
ข้าต้องการให้พี่พร รักข้าเหมือนเดิม
ใจข้ายังรักเองแต่ตอนนี้เองกับข้าอยู่คนละโลกโลกของผีกับของคนรวมกันไม่ได้
ข้ารู้ว่าพี่พรกำลังจะมีรักใหม่ มีคนแอบรักพี่พรอยู่สองคน ข้าเป็นห่วง อยากให้พี่พรไปอยู่กับข้าด้วย ไปนะพี่
เป็นไปไม่ได้ ถึงข้าจะรักเองแต่ข้าก็ต้องตัดใจ
เพราะข้าเป็นผีใช่ไหม แต่ผีอย่างข้ามีวิญญาณรัก พี่พรไปอยู่กับข้าเถอะ ขอให้ข้าได้มีความสุข กับคนที่ข้ารักบ้าง อย่าให้ข้าต้องผิดหวังอีกเลย
โลกของผีกับคนจะอยู่รวมกันได้ยังไงถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ข้าได้พบกับเองและเองกับข้าจะรักกันเหมือนเมื่อตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
ข้ามันเป็นคนอาภัพ เกิดมามีกรรม ไม่รู้ว่าชาติปางก่อน ทำบาปอะไรนักหนา ข้าเสียใจ เกิดมาผิดหวัง ผิดหวังหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ความรัก สมควรแล้ว ที่ข้าควรตาย โดยไม่มีใครเมตตาสงสาร วิญญาณข้าห่วงคนรัก ห่วงการแก้แค้น กับคนที่ทำให้ข้าเจ็บใจ วิญญาณข้า จะวนเวียนอยู่ในละแวกนี้ ข้าจะทำทุกอย่างทำในสิ่งที่ข้าพอใจ ใครจะห้าม จะขอร้องข้าไม่ได้
แรม ข้าสงสารเอง แต่ข้าช่วยอะไรเองไม่ได้